ไขควงตอก
สวัสดีครับพบกับรายการอยากรู้ต้องไปดูนะครับ วันนี้ มีโอกาสผ่านมาทางนี้ เห็นมีก็จัดงานกันเลยแวะมาดูครับ เป็น งาน
10 บาทครับ
อะไรอ่ะ
มาพิสูจแล้วเชิญมาพิสูจน์ราคากันได้ครับ
งานชิมช็อปอะไรอ่ะ
เชิญทางนี้ครับทางนี้ของดีราคาถูก
กระตุ้นเศรษฐกิจครับ
ราคา 10 บาทเท่านั้นครับ
มีตั้งแต่วัน ที่ 27 จนถึงวันที่ 3 กันยายนนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา อุดหนุนกันได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันด้านในเลยนะครับ นี่ครับ ทางเข้างาน อยู่ข้างๆติดกับวัดมโนรมนะครับ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ภายในงานก็เช่นเคยครับมีของขาย มีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ
มาซื้อสินค้าทันทีครับไม่แวะมาตรงนี้นี่แม่เสียใจครับเสียใจ ถ้าว่าคุณพลาดตรงนี้เราจะเสียใจมากๆเลยเพราะว่าที่นี่เราขายกันทุกอย่าง10 บาทเท่านั้นนะครับเชิญมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาเชิญมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองครับทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างราคาเดียว10 บาทเท่านั้นครับ
มี สินค้า 10 บาทก็มีนะครับสินค้า 10 บาท
ถ้ามีโอกาสแล้วเชิญครับเชิญครับคุณพี่คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา
ทุกอย่าง 10 บาทมีมาขายนะครับ
มาซื้อสินค้าดีมีคุณภาพ
เลือกหาซื้อหาใช้กันได้นะครับเลือกได้เลย
ราคา 10 บาท คุณผู้หญิงซื้อได้คุณผู้ชายก็ซื้อดีคุณพี่คุณน้องซื้อได้กันทุกคน10 บาทเท่านั้นทุกอย่าง10 บาทครับท่าน
ซื้อเลยครับ ได้มาแล้ว การล้างจาน
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาทุกอย่างราคา 10 บาท 10บาทเท่านั้นเชิญครับพี่เชิญครับ
เป็นงานช็อป ชิมชมนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจตลาดมโนรมแหลมฉบังนะครับ วันที
มาพิสูจน์ด้วยตามาซื้อหาด้วยตัวของท่านเอง
่ 28สิงหาถึง 3 กันยายนนะครับ
ทุกอย่าง 10 บาท 10 บาท 10 บาท
แต่วันนี้วันที่ 7 ครับเปิดงานก่อนนะครับ มีคอนเสิร์ต
ของดีราคาถูก ของคุณภาพราคาถูกถูก
มีนัก ร้องมาเยอะแยะเลยครับ
ราคาเป็นร้อยไม่ขายแต่เราขาย 10 บาทเท่านั้นครับ
มีแพทองทอร์นาโด
กาวดักหนูชอบฆ่ามดฆ่าแมลง 3แท่ง 10 บาท
เรไร ไรสดอะไรเขาเนี่ย มีอะไร
เครื่องมือช่างไม่ว่าจะเป็นไขควงเช็คไฟไขควงสลับหัวไขควงตอกชุดหกเหลี่ยมและอีกมากมาย
อามชุติมาก็มา เมกอภิสิทธิ์ก็มาเน็กนฤพลก็มานะครับ
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นไหนก็10 บาทครับพี่เชิญทางนี้ครับ
ไอ้วันแรกวันเริ่มแรก คนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันงานวันที่ 28 พวกนี้ครับ
ตลอดแถวตลอดแนวบนชั้นที่ท่านเห็นทุกอย่าง10 บาท
น่าจะเยอะกว่านี้ แล้วเดี๋ยวไปชมกันในครับ
จะซื้อนั้น
พอเข้ามาในงานก็เริ่มวนจากทางซ้ายก่อนนะครับ
ได้ยินเสียงแล้วก็เชิญทางนี้ครับเชิญทางด้านนี้
ก็มีการละเล่นนะครับมี
แวะมาทางด้านนี้เลยครับ
ยิงจุกน้องปลานะครับ
มีของครบ
มียิงน้องปลา
มีทุกอย่างให้ซื้อหา
มีลานเบียร์ บริเวณทางนี้ก็ลานเบียร์ก็จะเป็นพวกที่จัดคอนเสิร์ตนะครับ ร้านค้ายังเปิดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน เพิ่งจัด บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะครับ มีผัดไทยก็มี เกาลัดก็มีนะครับ เกาลัดฮะ เกาลัดก็มีนะครับ ครึ่งโลเหรอเอาครึ่งโลก็ได้ครับเอาครึ่งโลเอาครึ่งโล เกาลัดนะครับ วันวันนะครับวันวันนะครับ ครับ เอาครึ่งโล
เอาเท่าไหร่ครับ100เหรอครับ
100นี่กำลังคั่วเลยครับ อ๋อยังไม่ได้ใส่เหรอ <laughs> ตอนนี้เริ่มอุดหนุนเลยครับ
ขอ
ราชาไข่หงส์นะครับนี่ราชาไข่หงส์รส เลิศรสนะครับ
ลูกละ 20
มีซาลาเปาด้วยนะครับนี่
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนกันได้นะครับ
หมูสับไข่เค็มค่ะ อร่อยนะคะ ไส้หวานมีไหม
แม่ค้าแม่ค้า
มีค่ะเป็นถั่วดำค่ะ เป็นถั่วดำใช่ไหม
พรุ่งนี้น่าจะร้านค้าน่าจะมาเยอะกว่านี้นะครับนี่ขายกะละแมก็มีนะครับ แมลงทอดเมืองชาละวันมาเจอกันอีกแล้ว แมลงทอดเมืองชาละวันนะครับ ดูได้อะไรไปอ่ะ
เอาแล้ว50 บาท
นะจักรจันทร์นะ จักรจันทร์ เนี่ย อุ้ยตะขาบ งู มีตะขาบไหม 50แมงยีนูน มีแมงยีนูน เอายัง ไม่เก็บ มีจิ้งโป่งจิ้งโป่ง จิ้งโป่งก็มีนะครับจิ้งโป่ง <laughs> รถด่วนรถด่วน 2 อย่างละ20 บาท3 อย่าง50 บาทนะครับชาละวัน ชาละวันแมลงทอดนะครับ ไปครับ
ซื้อน้ำ
ตอนนี้ก็เข้ามาภายในตลาดนะครับ ตลาดมโนรมนะครับจะมาหาซื้ออะไร กินสักหน่อยนะครับ ร้านน้องนับตังอาหารป่า 40 50พริกทอดเหรอ
ค่ะถุงละ20เองนะ
อ๋อ20วิงแซ่บ
ละ20จ้ะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับในหน่วยงานตรงนี้นะครับ
มีรถเดียวเหรอครับ
พรุ่งนี้นะครับขอให้ร้านค้านะครับจอดรถ
มีรถเดียวเหรอ
มีอย่างเดียวค่ะมันไปหมดแล้ว
ตาม ที่ได้
ถุงหนึ่ง
ประกาศตรงนี้นะครับรถร้านค้าไปจอดด้านข้างทางด้านนู้นด้วยนะครับที่เขาปรับที่ใหม่แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับส่วนโซนด้านหน้าให้กับ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างเลยไหม
รถที่มาเที่ยวงานได้จอดนะครับจะได้เดินได้สะดวกนะครับตอนนี้รถไปจอดอยู่ริมถนนเยอะมากนะครับเราจะได้พรุ่งนี้มีเจ้าหน้าที่จราจรมาประกาศเอามาเป่าให้รถเข้ามาในจุดจอดตรงนี้นะจะได้เดินเข้ามาในตลาดแล้วก็ ในส่วนของ
ร้านน้องนับตังนะครับ อาหารป่า
รถร้านค้านะครับไปจอดในจุดด้านหลังนะที่เราไม่ได้ออกไม่ได้เดินทางนะครับใน7วันนี้ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ราคาไม่แพงเท่าไหร่ 40 50 ครับ เอาเป็ นเนื้อกัน ครับ
เพราะตอนนี้นะครับมี
ไม่ราดครับกับข้าว
คนทำบัตรประชาชนหล่นหายนะครับ
กับข้าวเท่าไหร่ครับ กับข้าว50ไหม
เจ้าหน้าที่ทางการตลาดได้เก็บมาให้นะตรงนี้นะเป็นน่าจะเป็น
ครับ ได้ครับได้ครับ
กลุ่มของนักศึกษานะครับนายสุธีวงศ์นะครับ
ข้างๆก็มีลาบอุบลนะครับลาบก้อยก็มีนะครับ
วงศ์ศรีชัยสกุลนะครับ นายสุธีวงศ์ วงศ์ศรีชัยสกุลนะครับ
ลาบอุบล
คนจังหวัดศรีสะเกษนะครับยังไงแล้วถ้าทำบัตรหล่นหาย
ส้มตำน้องแดงก็มีนะครับส้มตำสั่งได้เลยนะครับ
มารับบัตรตรงด้านนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว ผมไปรอของเขาก่อนครับ ตลาดเพิ่งเปิดใหม่นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้ที่นี่นะครับตลาดมโนรมนะครับ
ไป ในเขตแถวๆนี้นะครับแล้วก็เด็ก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเสียงอาจจะค่อยหน่อยนะไม่ได้ใส่ไมค์
ทางด้านนักศึกษาม.เกษตรนะครับก็สามารถ ที่มาเที่ยวเพื่อนฝูงมาเที่ยวกันได้นะครับในรอบปีเกษตรจะมีโซนช็อปโซน
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอนานหน่อยนึง ไปหาที่กินกัน ไปไม่ผ่านมาก็แวะกันได้นะครับ ตลาดมโนรมนะครับหาที่กินก่อน ภายในงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ